นางผมหอมสองเมื่อนางเพิงแพงตายไปแล้วนางผมหอมก็ได้ถามพญาสร้างผู้เป็นพ่อว่าพ่อเอ๋ยพอสิดูแลและหักษาลูกอยู่ในป่านีบอ่อสร้างใสง่งวงจูบและกดฮับผอมทั้งบอกว่าบอ่ต้องเป็นห่วงพอจะดูแลลูกเองสร้างผู้เป็นพอได้นำเอามากไม้ และอาหารต่างๆที่เป็นของสร้างมาจากปลามาให้นางทุกๆมือและเฮ็ดดังที่นั่งต้องการทุกอย่างเมื่อนั้นพญาสร้างก็บอกกับลูกสาวาลูกยังเป็นผู้นำของภูงสร้างจํานวนแสนโตนําอีกและพ่อก็จะสร้างให้พวกสร้างทั้งหลายปฏิบัติต่อลูกดังเส้นเดียวกันกับพอ่อ พอสัญญาว่าจะปกป้องลูกให้ปลอดภัยและยูยังมีความสุขจากนั้นพวกเขาทั้งสองก็เดินทางไปยังฝูงสร้างอันเป็นที่ยูของสร้างทั้งหลายท่านที่ที่พญายสร้างและนั่งผมหอมมาถึงพญายสร้างก็ได้สร้างให้สร้างตัวอื่นๆแป่งที่ยูในบริเวณทำเอระวัณ ให้เป็นบ่อนยูของลูกสาวพวกมันได้หอบหมเอาไม้และก้อนหินมาแปลงบ่อนยูที่สวัสดิ์เสวยและสะดวกสบายทั้งบอกกับพวกมันว่าบริเวณนี้เป็นที่ยูของลูกสาวของต้นเพลงคนเดียวและห้ามบ่ให้พวกสร้างต่างๆเข้าไปรบกวนถึงสิยูในป่าในดง ชีวิตของนางก็บ่ได้ถึงคั้นกับลำบากกากรรมนางมีแต่ข้ามหงอยเหงาเพราะต้องอยู่ตามลำพังเพียงคนเดียวพวกสร้างออกไปหาอาหารมักไม่ต่างๆนั้นก็จะอยู่ห่างๆและนางก็บ่มีไผยเลยที่จะเว้าจานำ้ำนางผมหอมได้คิดถึงน้องสาวที่ได้จากไป พร้อมทางครอบครัวและมูเพื่อนของนางที่พระราชวังเถิงแม้นวา่าคิดหอดแม่หลายปันใดก็ตามแต่กบอบ่อมีวิธีที่จะส่งข่าวข่าวาหาเลยสำหรับแม่ของนางผมหอมเองก็ได้แต่คล้องคอยทุกวันเวลาหน้าทีเพื่อลูกสาวของตนกลับเตาขึ้นมาโดยความปลอดภัยนางได้สร้างหาเสนาอามาต นำพาทหารออกไปตามหาลูกขอสาวของตนแต่เซนาอามาุธทั้งหลายก็บอกว่าคงจะเป็นไปบ่ได้ให้เอาชีวิตไปเสียงในป่าดงอันตรายเพราะบบฮูด้วยซ้ำว่าจะไปหาคนค่ายุไสในป่าดงพงภัยอันกลางใหญ่นั้นมีมือหนึ่งในคณะทีพญาสร้างได้ออกไปสอกหามากไม้อยู่นั้น มั่นจึงได้พบกับยิ่งน้อยสองคนพวกนางเข้ามาเก็บพักหักโนในเขตป่าลึกพญาสร้างเห็นแล้วอยากได้พวกนางมาเป็นคนฮับไซลูกสาวของตนเมื่อคิดได้ดังนั้นพญาสร้างจึงได้แล่นเข้าไปไซทั้ทงสองเห็นสร้างตัวใหญ่ก็เลยยางตกใจเซนใสไปมดจนบกาแมเจะจะแล่นหนี พญาสร้างได้ใส่งูงกอดหันเอานา่งทั้งสองขึ้นขี้หลังแล้วก็พากลับไมายังบ่อนยูของตน้นแล้วได้บอกกับนางผมหอมวา่าพอเอาของขันมหาหเมื่อนางผมหอมได้เห็นเด็กน้อยทั้งสองก็ดีใจหลายและมีความสุขหลายพญาสร้างได้บอกกับนางทั้งสองวา่าพวกนางทั้งสอง ได้กลายเป็นมูของลูกสาวของตนแล้วและให้พวกนางดูแลเบงเยงทับใสลูกสาวของตนให้ดีและพญาสร้างก็บอกอีกว่าพวกตนก็จะดูแลพวกนางทั้งสองเหมือนกับนางผมหอมทั้งสองก็ตอบตกลงวา่าจะบ่อปะปอยให้นางผมหอมต้องอยู่คนเดียวเปี้ยวพลอยงอยเงา แล้วเบิ้งทั้งสามได้ยูน้ำกันแล้วและชีวิตก็มีความใกล้ชิดสนิทสนมกันหลายขึ้นเมื่อหลายปีผ่านไปนางผมหอมก็เติบใหญ่เป็นสาวเต็มคิงเป็นสาวที่สวยงามที่สุดในกลางดงพงภัยพร้อมทั้งมีเส้นผมที่หอมหวนเมื่อใหญ่เป็นสาวแล้วนางผมหอม ก็คิดถึงความหักและไส้ในฝันเพราะนางก็บ่อสามารถที่จะออกจากอาณาจักรของสร้างได้จึงเริ่มกังวลยันว่า,าตนเองจะตายก่อนโดยที่ยังบ่เคยพบเห็นผู้ชายเลยเมื่อหนึ่งในขณะที่นางอาบน้ำในแม่นำ้ำนางได้คิดถึงไายที่จะมาเป็นคู่ครอ,องของตน แล้วนางก่อเห็นผมล่นออกมาสามเส้นนางได้เอาเส้นผมนั้นใส่ในพผอบแก้วแล้วก่ออธิษฐานวา่าขอให้มี้ายผู้ที่จะมาเป็นเนื้อคู่ได้พบเห็นได้ถอนเมื่ออธิษฐานแล้วนางก่อเอาพผอบแก้วนั้นไหลล่องน้ำลงไปนางจองเบิงพผอบแก้วที่ลอยไปน้ำน้ำ แล้วเบิงมันลอยไปจนลับสายตาเมื่อนั้นพระอินที่อยู่ถึงสวงสวรรค์ได้แลเห็นสภาพอันคัดสนของนางพระยาอินจึงได้นำพระอบแก้วนั้นไหลลงไปตามสายนำยาย้ำไงต่อมาลายมือพระอบแก้วได้ลอยไปหอดเมืองลัตตนา ซึ่งนี่ก็เป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่และมีอำนาจหลายบ่อตางหยังกับนครผู้สีวานาทอันเป็นบ้านเกิดของนางผมหอมเลยเมืองรัตตนามีคนลำรวยและมีคำมังครั้งมีพญาปกครองเมืองที่สลาดและเป็นธรรมบุคคลในเมืองนี้ต่างก็มีความสุขกันทั่วหนา พระญ,ญาปกครองเมืองมีลูกชายคนหนึ่งซื้อว่าเท่าบังเกิดกุม,มารหรือเจ้าชายรัตนะซึ่งเป็นเจ้าชายนุ่มที่หน้าตาดีและมีหูบงามเจ้าชายรัตนะก่อไงเป็นบบาวอายุก่อฮอดไวแต่งานแล้วและเท้าก่อได้บอกกับแม่เรื่องการหาคู่ครองผู้มาเป็นภรรยา พ่อเท่าได้พร้อมแล้วในมือเดียวกันมีผู้ยิ่งที่เป็นสาวไ้ในวังได้พากันไปอาบน้ำในแม่น้ำและได้เห็นพระอบแก้วลอยมาตามสายน้ำพวกเขาพยายามที่จะคว้าเอามันแต่กอบองสามารถจับมันได้มันได้ลองลอยไปตามกระแสนน้ำ ดังนั้นพวกเขาจึงรายงานเรื่องนี้ต่อพระญาแต่ถึงจะจะมีเล้าเสนาอามาตไปไล่จับมันแต่ก็บอ่อสามารถจับได้พอเมื่อเจ้าชายรัตนาได้ยินเรื่องลึกลับคือแนวนั้นเขาก็ลงไปที่แม่นำ้ำพอเห็นพระอุปแก้วเท่าก็สามารถเอื้อมถึงมันได้และสามารถคว้ามันได้ย่างไงไ่ายดาย พ่อแต่เท้าเปิดพระอบแก้วออกมาทุกคนที่อยู่บริเวณไกลแคมน้ำต่างกอได้สัมผัสอันกินอันหอมหวนของผมไปโทรับริเวณหลายผู้หลายคนต่างก่อคิดว่ามันต้องมาจากทุสวรันสันฟ้าเพราะกินหอมนี้มันทรงกินหอมไปทั่วบริเวณหอมกระเครืองหอมใดๆที่เคยสัมผัสมาเมื่อเป็นดังนั้น เท่าก่อหลงไหลในกินหอมนั้นเหตให้พระองค์ได้เกิดความสงสัยและคิดว่านี่ต้องเป็นเส้นผมของเทพธิดาผู้มีหูบงามอย่างแน่นอนถ้าเป็นเส้นผมของคนทั่วไปแล้วสาเหตุใดจึงมีกิ่นหอมแพรกระจายไปทั่วโซนให้หลงไหลได้ป่านนี้ถ้าหากเจ้าของเส้นผมเป็นมนุษย์แพ ยิ่งสาวคนนั้นต้องเป็นคนที่มีบุญบารมีสูงสง่งและต้องเป็นคนที่มีหุบห้างที่สวยงามหากคนมาเปรียบเทียบได้ยากแน่นอนและต้องการที่จะพบนางให้ได้เมื่อเจ้าชายลัตนะจึงประสงค์ออกเดินทางตามหาเจ้าของเส้นผมนั้นทันทีและหวังว่าจะได้นางมาเป็นมเมษี คู่บุญคู่บารมีแห่งพระองค์พระเจ้ารัตนะตัดสินใจฝากบ้านฝากเมืองไว้กับเหล่าเสนาอามาตที่จงหักพักดีแล้วออกเดินทางคนเดียวไปเื่อยๆตามเส้นทางชลนกระแสน้ำที่พระอบแก้วผมที่ไหลลงมาพร้อมทั้งยังเอาพระอบแก้วนั้นติดโตไปนำ้ำ กษัตริ์์นมแห้งเมืองลัตนาเดินทางคนเดียวตามลำพังทนกระแสน้ำเป็นเวลาโดนนานหลายมือจนพระองค์ได้สัมผัสกับกินหอมที่ชัดเจนขึ้นเรืยๆแล้วมีความมั่นใจว่าหญิงสาวที่ตนเองตามหาอยู่ใกล้กกับพื้นที่แถวนี้อย่างแน่นอนแล้วพระเจ้าลัตนา ก่อเดินทางเข้าไปใกล้ๆมาเรื่อยๆและเป็นคำโชคดีของพระเจ้าลัตตนะเพราะมือนั้นพญาคดสสารได้พาเลราสร้างออกไปหากินในป่าเลิกได้ปล่อยให้นั่งผมหอมอยู่ในอาณาจักรสร้างตามลังพังเพียงคนเดียวในขณะเดียวกันนั้นพระเจ้าลัตนาซึ่งย่างมาตามกินของเส้นผมไปจนหอดสายน้ำ ที่นั่งผมหอมได้อธิษฐานเสียงหาคู่คองและได้อาบน้ำในสายนำนั้นแล้วพระองค์ก็ได้บังเอิญพบกับนางผมหอมที่กําลังย่างออกไปอาบน้ำพอดีด้วยอำนาจบุญวัสนาที่ทั้งสองได้หวมสร้างกันมาในสัต์ปางกอนเหตให้ทั้งสองเกิดมาเป็นคู่ครองเนื้อคู่กัน ความตั้งใจของทั้งสองได้เกิดขึ้นทันทีเมื่อพบกันและได้เกิดความฮักต่อกันทันทีจนทั้งสองได้เริ่มเว้าจา๋าถามไทยกันแล้วเฮ็ดให้พระเจ้าลัตนะหููถึงที่ไปที่มาของนางผมหอมจนหมดจนทั้งสองตัดสินใจยูกินโฮมกันแล้วนางผมหอมก็ได้พาพระเจ้าลัตตนะ เข้ามาพักอยู่าศาสตรของตนแล้วมีคอห้ามวาห้ามผะองค์ออกไปจากตัวราสัดนี้เด็ดขาดเพราะว่านอกจากนั่งผมหอมแล้วถ้าหากมีมนุษย์คนใดได้ลงล้ำเข้ามาในบริเวณอาณาจักรของพญาสร้างมนุษย์คนนั้นก็หนีบอพ้นแล้วบริวารสร้างทำให้แนนอนดังนั้นพระเจ้าลัตนะ จึงได้เพียงแต่ลีอยู่ในภาษัดหินเท่านั้นเมื่อพญาคดสสารกลับมาจากการหากินก็ได้ฮับผู้ถึงกินกายของมนุษย์ที่อยู่ในบริเวณน,นั้นพญาคดสสารได้ออกสำรวจจนหมดในบริเวณที่อยู่นั้นแต่ยังบอพบเห็นมนุษย์คนใดที่จริงแล้วพญาสร้างคดสสารก็ได้ฮับผู้แลว้วว่า บ่ได้มีแต่กินกายของลูกสาวของตนที่อยู่ในภัสาหินแต่กับมีกินกายของมนุษย์คนอื่นอยู่นำแต่ว่าโดยความโหงง่ายอาทอต่อความหูซึกของลูกสาวและบ่ต้องการให้พวกเราฝูงสร้างบริวารทั้งหลายลงหูว่ามีมนุษย์คนอื่น นอกเหนือจากลูกสาวของตนที่อยู่อาศัยในปราสาทหลังนี้พระญาคุศสารจึงคำทา้าบ่อหูหนังและบ่อเคยเอ้ยถามนั่งผมหอมเลยหลายปีต่อมาพระเจ้าลัตนาะและนางผมหอมครอบครองฮักกันมาในปราสาทจนมีบุตรธิดานำกันสองคนได้ลูกชายคนหนึ่ง ซือว่าศซลาและได้บุตรสาวผู้เป็นน้องสาวซื้อว่าชาดาเมื่อมีลูกสาวหรือเด็กน้อยที่อยู่หฮมนํากันสองโพเมียก็คิดกังวลใจว่าห้ากมือใดมือหนึ่งพญาคดสสารผู้เป็นพ่อและบริวารสร้างทั้งหลายหูเลืองนี้ภัยอันตรายต่างๆก็อาจจะเกิดขึ้นได้นั่งผมหอมและพระเจ้าลัตตนาะ จึงได้วางแผนกันเพื่อจะลักหนีออกจากไปบริเวณอาณาจักรแห่งพญาสร้างแล้วกลับคืนไปคลองบัลลังจูงเมืองรัตตนาคือเมื่อก่อนทั้งสองพัวเมียก็เห็นดีนำกันว่าจะลักหนีออกไปจากเขตบริเวณนี้จึงได้โอกาสเวลาที่เหมาะสมแล้วพากันลักหนี ทั้งสองได้ท้าโอกาสเหล่านั้นเป็นเวลาหลายมื้อหลายวันจนคิดแผนการลบหนี้ของเขาอาจจะเหตุในพญาคศส,สารหูแล้วแต่ทั้งสองก็ยังต้องท้าโอกาสที่พญาสร้างและเหล่าบริวารออกไปหากินต่อไปในมือหนึ่งพญาสร้างคศส,สารได้พาบริวารสร้างออกไปหากินทั้งหมด พระเจ้ารัตนะและนางผมหอมได้พากันอุม้มเอาลูกทั้งสองคนแล้วหนี่ออกจากอาณาจักรของสร้างโดยมีจุดหมายเดินไปที่เมืองรัตนาแต่การเดินทางนั้นเกิดความล่าซาหลายเนื่องจากมีลูกสองคนเดินทางนำทั้งสองได้แต่ภาวนาวา่า่าให้พญาสร้างสารผู้เป็นพอ่อกลับมาในตอนนี้ ถ้าหากเกิดพญาาัสารกลับมาเห็นตอนนี้อาจจะเกิดภัยอันตรายได้ลังจากที่พวกนางได้ออกเดินทางไปไกลพอสมควรแล้วพญาาัสารและเราบริวารสร้างเก่อกลับมาปรากฏว่าบ่าเห็นนางผมหอมลูกสาวของตนแล้วพญาาัสารเกิดความโหงงยและเกงว่า จะเกิดภัยอันตรายพญาสร้างจึงออกเดินทางตามหาลูกสาวของตนทันทีในบริเวณปา่าและได้บอกเราบริวารสร้างออกตามหานางผมหอมให้ทั่วปา่าแต่หาจังใดก่อหาบอพพบจนพญาสร้างสารฮับผู้ได้วา่าลูกสาวของตนที่ตนหักได้หนีไปอยู่เมืองอื่นแล้ว เมื่อนั้นพญาางก็ได้ออกตามหาลูกสาวของตนมันไซดังที่ไวต้ตอกินเดินตามกินผมของลูกสาวไปเรื่อยๆจนไปเจอกับนางผมหอมกับพระเจ้าลัตนะพร้อมลูกอีกสองคนที่กำลังพญายามหนีออกจากป่าพญาร้ารจึงได้สอบถามกับลูกว่ามันเกิดอีอย่างขึ้นนางผมหอม จึงเล่าให้พญาสร้างฟังวา่าตนนี้ได้แอบอยู่กินกับพระเจ้าลัตนะในปราสาทหินจนมีลูกด้วยกันสองคนและตนบอ่อยากจะให้ลูกสาวของตนเติบโตอยู่ในเมืองของสร้างเพราะยานจะบอปลอดภัยจึงจะพากันกลับไปอยู่เมืองลัตตนาะเมื่อพญาสร้างได้ฟัง ก็เลยหูซึกเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างยิ่งจนห่างไก่อันใหญ่โตนั้นลมลงพร้อมกับข้ามเจ็บปวดและต่อมาอีกบ่ดนพญาคตสสารก็อดทนต่อข้ามเศร้าโศกเสียใจบอดได้จึงเฮ็ดให้พญาคตสสารเศร้าใจและสิ้นใจตายในที่สุดก่อนที่พญาคตสสารจะสิ้นใจตาย พระญ,ญาสร้างโคตสสารจึงสังเสยสุดท้ายเอาไว,วา้ว่าขอมอบงาคู่นี้ของตนซึ่งเป็นงาวิเศษให้แกพระเจ้ารัตนะเอาไว้ใส้เป็นอาวุธเพื่อปกป้องตนเองและลูกสาวของตนร่วมไปถึงหลานสาวของตนด้วยเมื่อนั่งผมหอมลำลากับสุข,ของพอแล้วก็ได้ออกเดินทางต่อไป เส้นทางที่ะเจ้าลัตนากับนางผมหอมและลูกทั้งสองคนเพื่อไปเมืองลัตนาะเต็มไปด้วยคำลำบากและภัยอันตรายนานาประการจนผ้ากันไปฮอดป่าแห่งหนึ่งซึ่งมีนางผีปา่าเฝ้าเบิงอยู่นางผีปา่าได้เห็นหุบงามของปเจ้าลัตนะก็เฮ็ดให้นางผีปา่าเกิดความสเสน่หาขึ้นมา นางผีป้าก็ได้หาอุบายเพื่ออยากจะได้ตักษสัตรนมคนนี้มาครอบครองและมันได้ท้าเวลาตอนที่นางผมหอมแย่งออกจากไปจากพระเจ้ารัตนะเพื่อไปหาอาบน้ำแล้วนางผีป้าก็ซุกหลังนางผมหอมลงน้ำหลังจากนั้นนางผีป้าตัวนั้นก็เปลงกายเป็นนางผมหอม แล้วออกเดินทางโฮมกับพระเจ้าลัตนะต่อไปหลังจากกษัตริย์นุมได้พาเสลาลูกชายและซาดาลูกสาวกับนางผีป้าซึ่งแต่งกายมาเป็นนางผมหอมเดินทางมาฮอดลตสวังแห่งนครลัตนาะแล้วกลับขึ้นปกครองเมืองคือเมื่อก่อนแล้วพระาลัตตนาก็เกิดความสงสัย ในบางประการของนางผมหอมที่แสดงพฤติกรรมพิษวิสัยมนุษย์มนาและนางผมหอมก็มีปฏิกิริยาท้าทางบอกคือมือกอนเพราะนางมักกินแต่ของดิบของแดงของข้าวยุ่เสมอจนในที่สุดพระเจ้าลัตนะก็หู้คำจริงว่านางผมหอมคนนี้น่าจะบอแม่นางผมหอมตัวจริง บังคือนั่งผีป้าที่แปลงกายมากษัตริย์นุ่มจึงหาหนทางในการกำจัดผีหายนี้ให้สิ้นฤทธิ์โดยการให้หมอผีมาปราบนั่งผีห้ายกบอกอาสูอิทิลิ์ของหมอผีได้เลื่อยสุดท้ายจนกลับกายไปเป็นห้างเดิมแล้วทึ่กกำจัดไปในที่สุดซึ่งมือพระองค์ทรงปราบนางผีป้าได้แล้ว พระเจ้าลัตนะและคาราสบริพานก็เฝ้าออกไปตามหานางผมหอมจนพบหลังจากนั้นองค์กษัตริย์แห่งเมืองลัตนานครก็ได้พาโตนางผมหอมกับสู่พระรวังเพื่อแต่งตั้งให้นางขึ้นเป็นมเหสีแห่งเมืองลัตนาะแล้วคองคูหวมหักกับกษัตริย์นุ่มแบบมีความสุขตลอดมา ในเรื่องนี้สอนใหู้้วาผลกรรมที่นางเพลิงแพงเป็นคนมักอิสาลิสยาได้นำมาเซิงข้ามตายที่ถึกพญาสร้างเหยียบผลกรรมที่พญาเหยียบนาง,งเพิงแพงจึงนำมาเซิงข้ามเจ็ดปวดที่ลูกสาวนีจกักผลกรรมของนั่งผมหอมที่ปะทิมพอเฮดให้ผีป้าป้องขาในเวลานั้น เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องแบบอัศจรรย์แต่ถ้าเบิงวิเคราะห์ใจแยกเบิงละเอียดแล้วเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีกติคำสอนอันดีงามเต็มไปหมดส่วนคลิปต่อไปอยากฟังเรื่องใดนั้นก็คอมเมนต์มาบอกได้และขอบใจหลายๆที่ฮับชม